อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่
IT Today
กลับมาสู่รายการบ้านพระรามสี่นะคะ ในช่วงนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวในแวดวงไอทีซึ่งวันนี้เราจะมีบอกกันด้วยว่า 5 คลิปที่มาแรงใน YouTube ที่โอ้โหคนติดตามกันเยอะมากๆจะเป็นอะไรแต่ว่า
ประจำสัปดาห์
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันนะครับหลายๆคนชอบเล่น
ค่ะ
Twitter ครับ ก็ทวิตทวิตทวิตแล้วก็ลือกันต่างๆนานาว่าใครจะมาซื้อครับล่าสุดนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วไม่ใช่
ไปเร็วมากนะ <laughs> ค่ะ
Facebook นะฮะปรากฏว่า Google ครับมีสายรายงานมาว่าตอนนี้ครับหุ้นของ Twitter นั้นพุ่งครับหลังที่ Google นั้นลือกันเลยว่าเตรียมตัวที่จะ Take over ครับ
โอ้โห ซึ่งมีรายงานอ้างนะคะว่า Twitter นั้นนะคะได้มีการทำการว่าจ้างหน่วยงานที่ให้คำปรึกษานะคะที่เป็นสถาบันการเงินใหญ่ในสหรัฐอเมริกาให้เข้ามาช่วยจัดการเกี่ยวกับแนวทางการปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว
ครับ เอาเหรอ
ใช่ซึ่งมีการระบุว่าหนึ่งในบริษัทที่จะเข้ามายื่นข้อเสนอในการซื้อกิจการหนึ่งในนั้นก็เป็น Google
คือมันมีข่าวมา2ทางนะครับว่าจะมี2บริษัทที่เป็น2บริษัทนิรนามยื่นข้อเสนอดังกล่าวมาที่
ค่ะ
Twitter แต่ว่าการที่จะ take over ตัว Twitter หรือว่าซื้อกิจการไปนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องใช้เม็ดเงินสูงถึง 34,000 ล้านเหรียญ
โอ้โห
ซึ่งหลายฝ่ายมองว่า Google เนี่ยต้องการ Twitter เข้ามาเสริมความแกร่งในเรื่องของโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าทางนะครับ Google ได้ไปก็จะสามารถจะต่อกรกับ Facebook เพราะว่าใน Twitter เองก็มีผู้ใช้งานอยู่หลาย
โอ้
Account
ค่ะ
รวมไปถึง น้องฝ้ายลองคิดดูว่าศิลปินดาราทั้งหลาย คือใน Facebook เนี่ยมันมีเพจก็จริงนะครับบางคนก็ตามกันถึงล้านคนก็จริงแต่ใน
แน่นอน ค่ะ อืม
Twitter เนี่ยนะครับอย่างจัสตินบีเบอร์เองโอ้ยคนตามเยอะมาก
ใช่ และที่สำคัญข่าวในการปล่อยไปใน Twitter เนี่ยไวมากๆใช่ค่ะ
เร็วกว่า แล้วมันแชร์ต่อได้เร็วกว่า
ใช่แล้ว
มีสิ่ง Twitter เยอะกว่านะครับก็มาลองกันดูนะครับว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
Google ซื้อไปจะนำมารวมกับ
อืม
Google Plus
ค่ะ
ครบวงจรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพื่อมาต่อสู้กับ Facebook เนาะ
โอ้โห สู้กันต่อไปฮะเพื่อที่จะให้พวกเราได้ใช้งานสิ่งที่ดีที่สุดในราคาถูกที่สุดกันนะครับ
ค่ะ
ไปกันที่ข่าวที่2ครับเป็นเรื่องราวของรถพ่วงกันบ้างครับหลายคนชอบบอกว่า
ค่ะ
eco car eco car มีแต่คันเล็ก
อืม
แต่ว่ารถพ่วง18ล้อก็ประหยัดน้ำมันได้เหมือนกันฮะ
ใช่แล้วค่ะทางค่ายรถเยอรมนีนะคะ Daimler AG ได้ร่วมกับกระทรวงคมนาคมของสหรัฐสร้างรถกึ่งพ่วงหรือ Semi-Trailer นั่นเองรุ่นต้นแบบที่เขาบอกว่ากินน้ำมันน้อยกว่ารถเทรลเลอร์18ล้อทั่วไป
โอ้โห
ถึง2เท่าด้วยกัน
นี
ซึ่งก็แน่น่อนเกิดผลดีในการที่จะช่วยลดในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเอง
ถูกต้องครับผมแล้วก็ด้วยความทันสมัยในการออกแบบ
ค่ะ
รถนี่ดูแบบโลกอนาคตแล้วนะฮะ
โอ้โหดู นั่นสิคะ เปลี่ยนภาพลักษณ์ในการมองรถพ่วงทั่วไปออกไปเลย
เมื่อกี้เท่มากนะโอ้โหทั้งด้านหน้าแล้วเวลาขับเคลื่อนออกมาขำอย่างเดียวเลยที่ตอนไม่มีตัวเทรนเนอร์อยู่ข้างหลังไอตัว
อ๋อ
คอนเทนเนอร์อยู่ข้างหลังเพราะว่ามันดูเหมือนแต่หัวนะ
ค่ะ มันดูล้ำนะ
อ่ะก็รอดูกันนะครับเขาบอกว่าสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 115% จากมาตรฐาน
โอ้โห
นะครับเป็นการพัฒนาร่วมกันกับทางเดมเลอร์นี่ก็ถือว่าเป็นค่ายรถยักษ์ใหญ่
ค่ะ อืม
ที่ high-end นะฮะเดมเลอร์นี่ถือว่า
ค่ะ
high-end มากนะฮะพอๆกับจากัวอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่ารถบรรทุกอันนี้เนี่ยเป็นแบบไฮบริดด้วยนะใช้น้ำมันดีเซลแล้วก็ไฟฟ้าโอ้โหเหมือนรถยนต์เลย
ครับ คือจะบอกว่ารถประเภทนี้รถใหญ่ๆแบบนี้ราคามันแพงกว่ารถสปอร์ตอีกนะ
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่เราเห็นแบบพี่ๆเขาขับรถบรรทุกรถ10 ล้อเนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
เขาหรูกว่าเราอีกนะจริงๆแล้วคันหนึ่งหลายล้านนะครับ
นั่นน่ะสิ ค่ะ
เราเนี่ยบางทีคันหลักแสนนะท
ใชี่
เราบอกอุ้ยขับรถบรรทุกเนินเขาขับแพงกว่าเรานะ
อืม ค่ะ
แซวกันเล่นนะครับแต่ถ้าหากว่าทุกคนช่วยกัน
ใช
ก็ช่วยในการประหยัดกันได้นะครับ
่ ใช่แล้วค่ะ
มากันที่การประหยัดครับโดยจักรยานไฟฟ้านอกจากไฟฟ้าแล้ว
ค่ะ
ยังเป็นไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ด้วยฮะ
โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงจักรยานไฟฟ้าหลายคนเนี่ยนึกถึงการใช้ไฟบ้านเนาะแล้วที่จักรยานตัวเนี้ยไม่ต้องปั่นก็คือมันวิ่งได้เอง
ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น solar bike นั่นเองคือใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์
ครับ
ที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับซี่ล้อของจักรยานทั่วไป
คือเอาโซลาร์เซลล์ไปแปะไว้ที่ซี่ล้ออ๋อแล้วพอเวลาเราขี่ตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆบ่ายๆแสงมันแน่นอนแล้วมันมีมุมเอียง
ใช่ ค่ะ ใช่ถูกเก็บไว้อยู่แล้วที่ตัวเก็บประจุไฟฟ้าบริเวณโครงของจักรยานแล้วก็ขณะที่เราปั่นไปขณะเคลื่อนที่เนี่ยจะใช้พลังงานจากทั้งตัวเก็บประจุไฟฟ้าและพลังงานที่ผลิตได้จากโซลาร์เซลล์ในขณะนั้นนั่นเอง
ซึ่งก็จะทำให้นะครับสามารถที่จะวิ่งไปได้ไกลราวประมาณ69กิโลเมตรเมื่อชาร์จเต็มนะฮะ
โอ้โห เยอะมาก
คือวิธีการชาร์จสมมติเราอยู่บ้านไม่ได้เอาไปขี่ที่ไหน
ค่ะ
ก็อาจจะง่ายๆหน่อยก็คือวางจักรยานให้มันล้มลง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมจะได้โดนแสงเต็มๆนะครับ ได้มีการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลด้านการออกแบบกันด้วยนะครับถ้าว่าได้มาก็ยิ่งสร้างมูลค่าอีกเพียบเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับมาดูวิธีการแต่งหน้าเข้ากล่องด้วยตัวปรินเตอร์3มิติกันบ้างครับเพราะว่าหลายๆคนเห็นแล้วอยากจะมีปรินเตอร์3มิติกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะซึ่งอันนี้ต้องถูกใจแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะมีข้าวกล่องหน้าตาน่ารักน่ารักเนาะแต่ว่าทำอาหารไม่ค่อยจะเป็น
โอ้โห ครับ
<laughs> ก็ใช้ตัวปรินเตอร์ 3D ตัวนี้เนี่ยมาทำอาหารให้เลยซึ่งออกมาเนี่ยโอ้โหรับรองว่า
<laughs>
สีสันน่ารักมากใช
โดนใจ อ้าวไอเดียที่ว่านี่นะครับมาจากมหาวิทยาลัยไคโอครับมีการทำ
่
Lunch Bot นะครับเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับพ่อบ้านแม่บ้านเป็นอย่างดีครับจะมีการแปลงรูปภาพที่ต้องการนะครับด้วยคอมพิวเตอร์จากนั้นก็ใช้ผงโรยข้าวซึ่งก็แน่นอนแหละคงมีการโคกันของผงโรยข้าวก็คือฟูริคาเกะใส่ลงไปใน
อืม ค่ะ
Lunch Bot นะครับหรือว่าใช้ส่วนผสมอื่นๆที่มีสีสันที่แตกต่างออกไป
อืม
แล้วเจ้าตัวเนี้ยเวลาที่สั่งปริ้นปุ๊บมันก็จะโรยลงมาตามภาพที่เราต้องการครับ
โอ้โห อย่างนี้ถือว่ายิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลยสำหรับคนที่อยากได้แบบสีสันหรือรูปภาพที่เราบางทีเราทำไม่เป็นนะเนาะ
เสียอย่างเดียวแหละครับน้องฝ้าย
ค่ะ
โรยแต่ผงโรยข้าวเนี่ยมันได้รสชาติก็จริงแต่มันไม่ได้เนื้อ
อืม นั่นน่ะสิ
นะฮะถ้าโรยไปด้วยหมูนะฮะทงคัตสึหรือว่าปลาไหลอุนางินะ
โอ้โห
เดี๋ยวซื้อเลยนะฮะจะได้เอามาแบบว่าใช้ที่ร้านพอดีเลยนะฮะ
ค่ะไม่ต้องทำกันแล้วเนาะ
ใช่เป็น 3D print ไง
ใช
แล้วถ้าเป็น 3D คุกได้ยิ่งดีนะ
่ โอ้โห
ปลาไหลปึ๊บแล้วคุกปลาไหลออกมาเลย
ออกมาเลย
นะ
ต้องรอการพัฒนาต่อไป
มากันที่ 5 วิดีโอที่มาแรงประจำสัปดาห์นะครับย้ำว่ามาแรงในสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณด้วยกับทาง
โอ้โห ค่ะ
YouTube นะครับอันดับ
ใช่แล้วค่ะ
5 ครับผมนั่นก็คือ พลทหารร้องเพลงยอดรักสลักใจ
โอ้โหเพราะพริ้งมากที่ทำเอา คนที่นั่งฟังจิบกาแฟไปด้วยนี่ชิลกันไปเลยสำหรับเพลงขอบคุณแฟนเพลงนั่นเอง
แหม <laughs> ไม่ธรรมดาคลิปนี้เราเคยนำเสนอให้แล้วนะครับไปดูอันดับ
ใช่แล้วค่ะ
4 กันบ้างดีกว่านะครับเป็นจังหวะที่พระเอกหนุ่มอย่างชอนจินดาโชติครับ ช่วยพยุงแฟนคลับในงานหนังสือ
อื
นะฮะเพราะว่าเชื่อว่าเวลาเรามีงานเนี่ยแฟนๆที่ชื่นชมก็จะแวะเวียนกันมาหาศิลปินดารา
ม ค่ะ ใช่
นะครับ นี่ก็เป็นจังหวะที่ชอนเนี่ยเข้าไปช่วยดึงน้องๆมาอยู่ใกล้ๆก่อนที่จะเซ็นหนังสือให้ด้วยตนเอง
ใช่ ค่ะ ก็ถือว่าได้ใจแฟนคลับกันไปเลยเนาะ
อ้าวแม่ นี่น่ารักน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลยเคยมีโอกาสเล่นละครกับทางคุณพลอยจินดาโชตินะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไปกันที่อันดับ 3 กันบ้างดีกว่านะครับกับสีหนุ่มครับกับเพลง <laughs> เป็น Official MV เลยนะครับ
อืม
Very สบาย
โอ้โหโดนใจกันไปนะคะสำหรับยอดวิว 900,000 กว่าแล้วนะ
โอ้โห
ลองเป็นแฟนกันไหม
ถ้าเต้นน่ารัก
ใคร ทั้งนั้น เต้นมา มาเรามาเต้นกันเคลียร์ทั้งฟลอร์แล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ
<laughs> น่าจะโดนใจที่ท่าเต้นนี่แหละนะ <laughs> โอ้มีท่าดึงด้วย
<laughs> สีหนุ่มครับหลายๆคนเป็นแฟนเขาจาก The Voice นะครับ
<laughs> ค่ะ
มาเจอสเต็ปท่าเต้นแล้วก็เสียงกางเกงแรงๆแบบนี้วันก่อนเจอที่คลื่นวิทยุเหมือนกันเอาซิงเกิลมาฝากกัน
โอ้โหโอ้โห ค่ะ เออ
ก็บอกแล้วติดตามนะ
น่ารักน่ารัก
ตั้งแต่สมัยที่บอกว่ามากรุงเทพโดยตั้งใจว่าจะมาแค่3วัน
ค่ะ
ปรากฏว่าได้อันดับ1กันไปนะครับมาที่อันดับ2ซะหน่อยครับผมกับ Girl Generation ครับ Catch Me If You Can
โอ้โหอันนี้นี่ไม่แน่ใจว่ายอดที่พุ่งนี่เป็นเพราะสาวๆหรือหนุ่มกันนะ
โอ้โหยอดวิวล่าสุดนี้ประมาณ 1,100,000 นะฮะน่าจะพุ่งไป 200,000 แล้วล่ะครับเผยแพร่ไปเมื่อวันที่
ค่ะ
7 เมษายนที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
โอ้ไม่กี่วันเอง
อันนี้เป็นมิวสิกวิดีโอ teaser นะ
ค่ะ
คือยังไม่ใช่ของจริงนะ
อืม
อ้าวอันนี้เหมือนกับไปโชว์ในรายการรายการหนึ่งแต่ไว้รอติดตามดูก็แล้วกันนะครับมาที่อันดับหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับ
ยอดวิวยังขนาดนี้เลย ค่ะ
See You Again ครับ featuring กับ Charlie Puth นะครับเป็น Official Video ของ Fast Furious 7 ครับเป็น Soundtrack
อืม
It's been a long day
Without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
แน่นอนว่ากระแสภาพยนตร์มาเนาะเพลงก็มาด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้ยอดวิวนี้พุ่งไปที่6,700,000 กว่าแล้วนะคะ
From where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
โอ้แต่เพราะจริง
เพลงนี้ซึ้งมาก
When I see
ค่ะ
แนะนำว่าอย่าไปตัดสลับดูกับตอนที่เป็นมินเนี่ยนนะฮะ คือมีคนเอา Fast and Furious เนี่ยไปผสมกับมินเนี่ยน
ใช่ใช่ อันนั้นจะน่ารักเลยแหละ
อ้าวละครับไปดูกันได้เต็มๆกันนะครับรวมถึงรู้สึกว่าในช่วงสงกรานต์นี้ก็ยังคงครองยอดฉายกันอยู่
ค่ะ ใช่แล้ว
ในเมืองไทยนี่กวาดไปหลายร้อยล้านแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่ะกับ Fast 7 หรือ Fast 7นั่นเอง
ค่ะ
บางคนบอกไปดูจาพนม
อืม
นะฮะบางคนก็ไปดูนี่แหละอะไรนะครับตัวพระเอกหนุ่มที่จากไป
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ consult การเงินการงานความรักแหมจะวันหยุดทั้งที
ใช่อยากทราบจะได้ทราบกันก่อนว่าจะเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้างแต่ว่าช่วงนี้ไปพักสักครู่ค่ะ
จะได้สบายใจ
อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่